ຄິດຮອດ โทรหาก่อนนะ ฮัลโหลเพิ่น
ฮัลโหลที่รัก
ว่างบ่
ไปไสล่ะเพิ่น
ไปหว่างเก่าที่เฮาเคยไปปะ บรรยากาศมันดี
โอเคเพิ่น ไว้เจอกันเด้อ
โอเค เพิ่น มาฮอดโดนแล้วบ่ ขอโทษเด้อที่มาช้า
บ่เป็นหยัง แค่นี้ คุยกับสาวติ
เฮากำลังเล่นเกมอยู่
เพิ่นสิไปไส
สิตายแล้ว สิตายแล้ว มาซ่อยกูแน่ ซ่อยกูแน่ กูสิตายแล้ว
ได้ยินบ่ถามนี่
ฮะ กูสิตายแล้ว กูสิตายแล้ว ซ่อยกูแน่ ซ่อยกูแน่ กูเกือบตาย โอ้ กูตายซ้ำ
เพิ่น นี่ก็เที่ยงแล้ว กินมาม่าเนาะ
ครับ
นี่เพิ่น มาม่าสุกแล้ว
ขอบคุณครับ
แซ่บบ่เพิ่น
ครับ
ได้ยินบ่ถามนี่
ฮะ แซ่บ แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
ฟังทุกอย่างให้เป็นเรื่องขำ โดราเอมอนตอน ฟังทุกอย่างให้เป็นเรื่องขำ
แซ่บบ่เพิ่น
ครับ
คันสิเอิ้นเฮามาตัวเนี่ย บ่ต้องเอิ้นเฮามาจักเทื่อเด้อ คันอยากเล่นเกมก็เล่นไปโลด บ่ต้องมาชวนเฮาอีก
อ้าว อีหยังวะ
โอ้โธ่ มื้อนี้ฝนสิบ่ตก ฟ้าสิบ่ลงบ่น้อ น้องชายอ้ายมาหาอ้าย
โอ้ อ้ายก็ว่าไป
มีหยังวะ มาหาอ้ายอยู่นาน
อันเข้าเรื่องนี้เด้อซะ
เออ
ผู้สาวอ้ายเป็นแบบผมบ่
เป็นแบบใดวะ
ผมนี่บ่เข้าใจมันอีหลีเลย
เป็นแบบใดวะน้อง
ก็ผมแค่เล่นเกม เบิ่งการ์ตูน แล้วก็คันผมบ่ตอบเขา ผมก็แค่เล่นเกมกับนอน ผู้ชายดีๆ อย่างผมนี่สิหาที่ไหนได้
อ้ายนี่ผ่านมาเบิดแล้วน้อง ตอนคบกันใหม่ๆ โทรหากันซุมื้อ แต่บัดสิว่าง อ้ายได้ชิงว่างก่อน บัดอ้ายว่างก่อน เขาก็เคียดให้อ้าย เวลาโทรคุยกัน อ้ายต้องท่าให้เขาว่างก่อน เขาจั่งบ่เคียดให้อ้าย เวลาทะเลาะกัน เขาบอกเลิก อ้ายก็เลิกให้ แล้วเขาก็ว่าอ้ายบ่สนใจ สมมุติว่าครบรอบจั่งซี้ ถ้าอ้ายจำบ่ได้ เขาก็เคียดอ้ายไปอาทิตย์
อยู่ว่าเป็นหยัง ยามผมทักไปหาเขาว่าเป็นหยัง เขาก็บอกว่าบ่เป็นหยัง ผมก็ถามไปว่า อีหลีติ เขาก็บอกผมว่า อือ
โอ้ อื้อแฮงแท้ล่ะ เออ อีกอย่างหนึ่ง ผู้หญิงเว้าเก่งๆ แล้วมันเงียบ แล้วทักไปถามว่าเป็นหยัง แล้วมันบ่ตอบ นั่นละ มึงเตรียมโลดหำเอ้ย
เตรียมหยังอ้าย
เตรียมบรรลัยโลด แต่ผู้หญิง มันบ่เคยพิมพ์คำว่า อือ หรือว่ามันอ่านแล้วมันบ่ตอบ หรือว่ามันอ่านเลยแล้วบ่ตอบเลย แล้วทีนี้มันไปโพสต์หน้าสเตตัส หน้าวอล 1 นาที 10 สเตตัส ชัดเจน ดีกว่า HD ช่อง 7 อีกหำเอ้ย
ชัดเจนหยังล่ะอ้าย
มันก็สิเคียดให้โตนั่นตั๊ว โทรศัพท์มาดูหา
เอาเป็นหยัง ไอ้ทิว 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 ได้ยินผมถามบ่นี่ ไอ้ทิว ห่วย ไอ้ทิว สนใจผมเนี่ย ไอ้ทิว สนใจผมเนี่ย
โตเข้าใจแล้วบ่ เวลาการถืกเมินมันเป็นแบบใด
โอ้ยอ้าย มันบ่แม่นเวลาซ้ำเติมผมนี่นี่
เอ้า อ้ายก็อยากให้ฮู้แล้วเนาะ เวลาคนถืกเมินมันเป็นยังไง เขียนให้ แต่เขาฮักมึงเบิดนั่นล่ะ ว่าเขาอีหลี เรื่องเล็กๆ ส่ำนี้ มันคือสิบ่ยากดอกน้อง
ครับอ้าย
ชายบางคนมันจีบผู้หญิงในเวลาเดียวกัน มันก็สิคิดว่าเจ้าของหล่อ เก่ง เท่ มีเสน่ห์ สำหรับเฮา ผู้ชายที่ดูเท่ คือผู้ชายที่รักษาผู้หญิงคนเดียว ให้อยู่นำกันได้โดนที่สุด
ขอบคุณครับอ้าย งั้นผมสิไปง้อเขาก่อน
ไปเร็วๆ ฟ้าวไป
ครับอ้าย
โอ้ ว่ากูสิคิดนำฟ้องให้มันแล้ว
ม่วงลายราชผดุงศิลป์ สถาบันในถิ่น เร่งรัดเรื่องการศึกษา มีดนตรีพื้นเมืองตระการตา การกีฬาฝึกฝนจนชำนาญ